เหตุระเบิดกลางเมืองอำเภอเบตงจังหวัดยะลาเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคมที่ผ่านมา แต่เปลี่ยนภาพลักษณ์ของอำเภอนี้ไปโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ จากอำเภอที่มองจากข้างนอกมีแต่ความสวยงามนะครับเป็นเมืองท่องเที่ยวที่เพื่อนบ้านจากมาเลเซียเนี่ยมาเที่ยวกันอย่างคึกคักมาก กลายเป็นเมืองของความรุนแรงนะครับแต่ว่าเช้าวันนี้เราไม่ได้มาคุยถึงความรุนแรงของอำเภอเบตงนะครับแต่ว่าเราจะมองอีกด้านหนึ่งของอำเภอแห่งนี้ซึ่งเป็นอำเภอสุดชายแดนภาคใต้ผ่านทางภาพนะครับที่สะท้อนให้เห็นถึงความงดงามทางธรรมชาติ การอยู่ร่วมกันได้ของบุคคลต่างวัฒนธรรมของประชาชนที่มีความเชื่อทางศาสนาและประวัติศาสตร์ที่ไม่เหมือนกันนะครับโดยมองผ่านทางด้านภาพแล้วก็ผ่านทางมุมมองของคุณจรูญทองนวลนะครับเป็นช่างภาพ ของเราละที่อยู่ที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้มา10 กว่าปีแล้วนะครับล่าสุดก็ไปที่อำเภอเบตงมานะครับ ชาวอำเภอเบตงคงรู้สึก ตกใจมากใช่ไหมครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
วันนั้นคือ พอเหตุการณ์ คาร์บอมที่เกิดขึ้นที่เบตงวันนั้น มันมีความรู้สึกว่าไม่ใช่เฉพาะชาวเบตงฮะที่มีความรู้สึกว่ามันช็อกกับเหตุการณ์นี้มากเพราะว่าเกือบ10 ปีแล้วที่ไม่เคยมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น แต่คนเบตง ในวันนั้นคือพยายามปรับความรู้สึก ให้เข้ากับเหตุการณ์นี้ให้เร็วที่สุดเพราะ หนึ่งต้องช่วยเหลือตัวเองให้ได้ก่อนเป็นอันดับแรก เพื่อที่ให้ผ่านวันนั้นไปก่อนที่หน่วยงานข้างนอกเข้ามาช่วย
ครับ
ครับ
นี่เป็นภาพยามเย็นของเบตงนะครับก็เป็นภาพที่ สวยงามอีกมุมมองหนึ่งนะครับแต่ว่าเช้าวันนี้แหละครับเราจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับอำเภอเบตงมากขึ้นนะครับอำเภอเบตงนั้นเป็นอำเภอที่อยู่สุดชายแดนภาคใต้ติดกับประเทศมาเลเซียนะครับ ปกตินี่ทุกเสาร์อาทิตย์คนมาเลเซียมาเที่ยวเยอะมากนะคุณจรูญนะครับเพราะว่ามันมีความงดงาม
ครับ
ทางธรรมชาติมีแหล่งบันเทิงนะครับอาหารนี่ค่อนข้างจะเลอเลิศแล้วก็มีชื่อเสียงพอสมควรนะครับ
ครับ
นี่เป็นภาพถ่ายทางดาวเทียมของอำเภอเบตงด้านข้างบนนี้ก็คือมาเลเซียความจริงที่ผ่านมาเนี่ยใครจะไปเบตงจากจังหวัดสงขลาเนี่ย ความจริงเข้าทางมาเลเซียนี่ใกล้กว่านะ
ใกล้กว่าครับถ้ามาจากด่านอำเภอสะเดา
ครับทะลุไปที่รัฐเคดาของมาเลเซียใช่ไหมครับแล้ววกกลับมาที่เบตงใช่ไหมครับ
มาออก ครับแล้วก็มาออกที่รัฐเปรักออกที่ฝั่งของเบตง
เพราะว่าถึงเบตงจะห่างจากตัวอำเภอเมืองยะลาเนี่ย
กับยะลา130 กิโลครับ
130 กิโลจาก
ครับ
อำเภอเมือง
จาก อำเภอเมืองครับมาตามสาย 410
นะครับแต่ว่าใช้เวลาเดินทางนี่โอ้นานมากเลยเพราะเป็น
ประมาณ2 ชั่วโมงฮะแต่เดี๋ยวนี้มันมีสะพานข้ามคลอง
ครับ
เรียกที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าข้ามแม่น้ำ ฮาราบาลาที่อำเภอทานโต
ครับ
ก็ย่นระยะทางลงไปได้เยอะพอสมควร
ครับ
ครับมันจะมีทิวทัศน์ที่สวยงามเลาะไปตาม ไหล่เขา
ครับ
ครับ
คือคุณจรูญอยู่ที่เบตงเนี่ย บันทึกภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตลอดเวลาเนี่ยแต่ไม่ได้บันทึกภาพเฉพาะเหตุการณ์ที่มันมีความรุนแรงอย่างเดียว แต่ว่าได้พยายามจับภาพของทั้งตัวบุคคลทั้งสถานที่นะครับทั้งความงามเนี่ยเพื่อที่จะสะท้อนภาพที่แท้จริงของเบตงในอย่างภาพที่เห็นในบนจอนี่คือที่ไหนครับเนี่ย
ครับ ที่ป่าฮาราบาลาครับ ป่าฮาราบาลานี่จะอยู่ในส่วน ของอำเภอเบตงแล้วก็ติดรอยต่อทานโตและบันดังสตา3อำเภอ แต่ในส่วนที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวจริงๆหลักๆก็คืออยู่ในส่วนของ ตำบลนายเวงอำเภอเบตงครับ
ครับ ก็หมายความที่ผ่านมาใครก็ตามที่ไปเที่ยวเบตงนี่ก็สามารถที่จะอย่างเช่นล่องเรือ
ครับ
ลง ตรง
คือล่องเรือนี่คือปากคลองฮาราครับคือ
แม่น้ำนี้นะครับ ปากคลองราโดยไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยเลยใช่ไหมครับในอดีตเนี่ย
ในส่วนนี้มีตชดที่ 45เขาดูแลอยู่ครับ
ครับ
แล้วก็ ความปลอดภัยก็ ถ้าไปในพื้นที่นี้ก็ เต็ม 100% ครับ
ครับ
เพราะไม่ค่อยมีเหตุการณ์เลย
อันนี้ก็เป็น
ความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่า
เด็กน้อยกับปลาที่จับได้ก็ทำให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์โอ้นี่เป็น
เป็นกระทิงที่อยู่ ในป่า
ยังมีอยู่เยอะเลยใช่ไหมครับอันนี้เป็นฝูงเลยนะครับ
มีอยู่เยอะครับประมาณ40ตัวฝูงนี้ ตอนที่ผมไปน้ำในคลองฮาราลดลงมาแล้วก็มีหญ้าขึ้น
ครับ
และกระทิงก็จะลงมากินหญ้า
ครับ
อันนี้ก็คืออันนี้คือภาพล่าสุดคือ น้ำมันแห้งน้ำเหนือเขื่อน แห้งลงเพราะว่าเขื่อนบางลางปล่อยน้ำลงไปเยอะ
ครับ
อีกฝนก็ไม่ค่อยตก ก็เลยมี หญ้าขึ้นมา
ครับ
เห็นตอไม้เห็นอะไรอันนี้คือพา คือเจ้าที่ตชด445กับอบต.อัยเวงเขาจะจัดโครงการทุกปีคือพาเด็กไปเข้าค่ายสำนึกรักป่าใน
ครับ
ออกค่ายนักเขียนนะฮะที่ป่าฮาราบาลา
ครับ
ส่วนใหญ่ผมจะไปกับคณะนี้เกือบทุกปีถ้ามีเวลา
ครับถึงแม้ว่าดูแล้วมันจะปลอดภัยก็จริงแต่ว่าการที่บนเรือเนี่ยก็มีตชด
ครับ
อยู่หลายคนให้ความคุ้มครองอยู่เนี่ยมันก็เป็นการส่งสัญญาณบางอย่างนะครับว่าสถานการณ์ก็ไม่ถึงกับว่า ไว้ใจได้ 100% เสียทีเดียวนะครับ
ครับ คือทางจังหวัดเขาพยายามส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวในส่วนนี้ฮะแต่อีกหลายฝ่ายก็เป็นห่วงเรื่องการอนุรักษ์ ตอนนี้ก็ยังพูดคุยตกลงกันอยู่
ครับ
นี่คือเป็นภาพในป่าฮาราบาลา นกเงือกนกกาเขาในป่า
ครับก็ถือว่าป่ายังอุดมสมบูรณ์พอสมควรทีเดียวนะครับ
ครับ นกกาเขา หัวแรดมันไกลไกลไปนิด นั่งเรือไปเห็นแต่เห็นจะเห็นไม่ยากครับนกเงือกนี่เห็นเยอะมาก
หมายความว่าถ้าเราไปเที่ยวที่เบตงเนี่ยนี่คือภาพที่เราจะเห็นใช่ไหม
อีกเผ่าก็คือ อันนี้คือ เผ่าอัสรีฮะ ถ้าคนชาวบ้านเขาเรียกว่าเผ่าซาไก
ครับ
ที่เป็นคน ที่อยู่ในป่าคือมันมีความผูกพันกันในป่านี้ระหว่าง กลุ่มอัสรีเงาะ ที่ชาวบ้านเรียกว่าเงาะป่าเนี่ย ตชด.ที่เฝ้าอยู่ในพื้นที่แล้วก็กระทิง
ครับ ครับ
คือสามส่วนนี้จะมีความผูกพันกันแยกกันไม่ออกเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็
ครับ
พึ่งพาช่วยเหลือกันอยู่
ก็อยู่ร่วมกันได้นะครับ
ครับ
ก็หมายความว่าคนเหล่านี้ก็มีวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมอยู่ในป่า
ยังดั้งเดิมครับยังอยู่เดิมแต่กลุ่มนี้คือเขาจะอยู่ไม่ไกล จากคนแล้วเพราะว่า หนึ่ง เรื่องอาหารเรื่องอะไรเนี่ยเพราะว่า แหล่งทำมาหากินคนภายนอกก็เข้าไป
ครับ
รุกเข้าไปเรื่อยๆฮะแต่พื้นที่ส่วนใหญ่ที่ตชด.ดูอยู่ก็ยังสมบูรณ์
ครับ ครับ
ครับ
เมื่อสักครู่เราเห็นส่วนในป่าในที่เป็นธรรมชาติเป็นแหล่งท่องเที่ยวคราวนี้เรามาดูในตัวเมืองอำเภอเบตงนะครับภาพที่เห็นก่อนหน้านี้ก็เป็นความรุนแรงนะครับและจะเป็นภาพที่จะปรากฏบ่อยมาก คือปกติเนี่ยสื่อมวลชนจะไม่ค่อยไปทำข่าวที่เบตงยกเว้นจะมีความรุนแรงเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าพอเรามาดูภาพที่เป็นวิถีชีวิตภาพของคนในเมืองแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เรานึกถึง จังหวัดหรืออำเภอแบบเก่าๆนะ ที่คนยังอยู่ร่วมกันแบบชุมชนนะครับช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับรู้จักกันทั้งชุมชนได้นะครับ
คือเป็นเมืองผมว่าเป็นเมืองพหุวัฒนธรรมนะคือ มีทั้ง พุทธแล้วก็ คือพุทธดั้งเดิมพุทธชาวปากใต้นะฮะแล้วก็ พุทธชาวไทยเชื้อสายจีน
ครับ
แล้วก็ชาว ไทยมุสลิมคือเขาอยู่กันแบบสุขสงบที่นั่นเพราะว่า หนึ่ง ความผูกพันในส่วนของชุมชนเมืองชุมชนเบตงเนี่ย มันจะแยกออกมาจากพื้นที่อื่นๆ
ครับ
เราเลยมองว่ามันเป็นเมืองที่มีความสุขสงบมาก
ครับ
ฮะ
ครับไปดูชุดยามเช้าของเบตงผ่านทางภาพเหล่านี้นะครับ ก็จริงๆแล้วไม่แตกต่างจากจังหวัด
ภาพนี้คือตอนเย็นฮะ คือสัญลักษณ์ของเบตงที่ว่ามันเป็นเมืองในที่เขามองว่าเป็นเมืองในหมอกเนี่ย
หรืออำเภออื่นๆนะครับ ครับ
มันจะเห็นเมือง เห็นภูเขาแล้วก็เห็นหมอก คนเลยมองว่าใต้สุดสยามเมืองงามชายแดนหรือว่าเป็นเมืองในหมอกนะเป็นภาพที่
ครับ
เช้าเช้ายามเช้าฮะถ้าเดินมาดูมันจะได้อีกบรรยากาศหนึ่ง
นะครับเรากำลังชวนคนท่านผู้ชมไปเที่ยวแล้วถ้ามีโอกาสนะครับ
นี่คือที่วัดพุทธาธิวาส ตั้งอยู่บนไหล่เขาที่อยู่
ครับ
ในเขตเทศบาลเมืองนะครับ จะ มีชาวไทยพุทธมา
ครับ นี่ก็เป็นชีวิตยามเช้าแหละครับซึ่ง
อันนี้คือติ่มซำ
ผู้คนก็มาอาหารเช้ากิน
อาหารเบตงที่จะมีความหลากหลายมากครับอาหารเช้า
แต่แน่นอนที่ดังที่สุดก็คือไก่เบตงกบภูเขา
ไก่เบตงครับ
แต่ว่ามันมีอาหารที่อร่อยมากกว่า กบภูเขากับไก่เบตงนะ
คือ ถ้าไปนั่งทุกร้านเนี่ย เขาก็บอกว่าร้านเขาอร่อยกว่าร้านนั้นคือทุกฝ่ายทุกคนเนี่ยทุกร้านเนี่ยเขาก็บอกเอ้ยของเขาอร่อยแต่ก็อร่อยจริงๆนะครับผมไปนั่งอยู่หลายร้าน
ครับ ครับ ครับ
คือต่างก็โชว์ว่าของตัวเองอร่อย
นี่ครับก็เหมือนกับหลายหลายอำเภอหลายจังหวัดแล้วครับที่ยามเช้าก็จะมีคนมาเต้นแอโรบิกส์ออกกำลังกายกันนะครับ
คนเบตงจะคนที่สุขภาพดีมากครับแล้วก็อายุยืน
ครับ
เพราะว่าอยู่ในเมืองที่มี ภูมิอากาศที่ดีมาก ออกกำลังกายนี่คือบนเขานะฮะออกกำลังกายทุกเช้าทุกเย็น
ครับ
มีรำไทเก๊กแล้วก็เต้นแอโรบิก
ครับคุณจรุนยังมีเรื่องราวที่จะมาเล่าให้เราฟังเกี่ยวกับเบตงนี้เยอะมากเลยนะครับแต่ว่า วันนี้เวลาเรามีจำกัดนะครับแล้วก็สามารถที่จะเนี่ยฉายภาพให้ท่านผู้ชมได้เห็นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เบตงเป็นอำเภอที่มีความน่าสนใจมากเพราะว่าเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานและปัจจุบันนี้เป็นอำเภอที่มันมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมทางสังคมทางเชื้อชาติทางศาสนา แต่คนเหล่านี้นะครับอาจจะมีความเห็นแตกต่างกันมีความเชื่อแตกต่างกันแต่ว่าสามารถอยู่ร่วมกันได้และนี่คือเสน่ห์ของอำเภอเบตงแหละครับทั้งหมดนี้ก็คือห้องข่าวฉุกเฉินรับอรุณเช้าวันนี้ครับ